บริการนำเข้าเครื่องมือก่อสร้างจากฮ่องกงเอ้ยจากสิงคโปร์มาไทยนะครับ ก็ทั้งอุปกรณ์การก่อสร้าง เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นกล้องสำรวจ เครื่องมือฉาบปูนอื่นๆ ทางสิงคโปร์อ่ะเขาเป็นแหล่งจำหน่าย สินค้าจากยุโรป มาไทยนะครับเอ้ยในเอเชียนะครับ ก็คือเป็น ข้อดีของการนำเข้าเครื่องมือก่อสร้างจากสิงคโปร์ก็คือสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการค้าและเทคโนโลยีระดับโลก ทำให้สินค้าที่จากที่นี่ได้รับมาตรฐาน มีนวัตกรรมใหม่ มีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ ลดต้นทุนการก่อสร้างได้ สินค้ามีความทนทาน อันนี้ที่น่าสนใจครับ เครื่องมือและอะไหล่ที่นำเข้าจากสิงคโปร์ส่วนใหญ่มีความทนทานสูง และอายุการใช้งานยาวนานกว่าสินค้าทั่วไป แข่งกับตู้จีนสู้ไม่ได้ครับ อันนี้ผมรับประกัน เข้าสู่สินค้าเฉพาะทางที่ไม่มีในไทย เครื่องมือของประเทศเช่นกล้องสำรวจ เครื่องฉาบปูน หรืออะไหล่พิเศษอาจไม่มีจำหน่ายในประเทศไทย ทำให้การนำเข้าจากสิงคโปร์จึงเป็นตัวเลือกที่ดี อันนี้ผมแนะนำไว้นะครับ ตัวอย่างเครื่องมือและอุปกรณ์ก่อสร้างที่ที่นิยมนำเข้าจากสิงคโปร์กัน มีทั้งกล้องสำรวจ เครื่องมือช่างและเครื่องจักรกล มีทั้งเครื่องตัดเหล็ก เครื่องดัดเหล็ก เครื่องเชื่อมไฟฟ้า เครื่องตัดกระเบื้องนะครับ อุปกรณ์งานฉาบและตกแต่งผิว เครื่องฉาบปูน เครื่องพ่นสีและปูนฉาบนะครับ เครื่องมือเจาะตัดและงานไม้ สว่านเจาะกระแทกเลื่อยวงเดือน เครื่องเซาะร่องไม้ เครื่องตัดโฟม แท่นเลื่อยองศา อันนี้หลายอย่างเลยครับ มีทั้งเครื่องตบดิน เครื่องบดถนน แม้กระทั่งรถไฟฟ้าเครนขนาดเล็กก็สามารถนำเข้ามาได้ เครื่องดูดกระจกก็มี บริการนำเข้าจากทางเรือจากสิงคโปร์มาไทย มีต้นทุน มีต้นทุนต่ำนะครับ ก็ถ้าต้องการนำเข้าก็ติดต่อเราได้ที่เฮียต้น Import หรือ ไลน์ Official แอท สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราหาสินค้าดีๆมานำเสนอ ก็สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ